น้องสาวไทยท่านนี้นะคะ เธอมาเล่าให้ป้าแก้วฟัง เธอบอกว่าอยากให้เอาเรื่องนี้มาเป็นอุทาหรณ์สำหรับสาวไทยหลาย ๆ คนนะคะ ที่จะคบหากับฝรั่ง เธอบอกว่าเธอคบหากับฝรั่งคนหนึ่งติดต่อกันในแอปไทยคิวปิดนะคะ หลังจากนั้น เขาก็บินมาหาแล้ว เขาต้องการที่จะไปพักที่บ้านเธอที่ต่างจังหวัดนะคะ ซึ่งก็โอเคนะคะเขาบินมาจากประเทศของเขามาที่ กรุงเทพแล้วก็บินจากกรุงเทพต่อมาที่จังหวัดที่เธออยู่นะคะ ซึ่งเธอก็พาเขาไปนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะออกค่าใช้จ่ายค่านู่นนี่นั่นให้นะคะ แต่ด้วยความที่บ้านเธอไม่มีแอร์นะคะเขาก็บ่นว่ามันร้อนนู่นนี่นั่นนะคะ เธอก็เลยบอกว่างั้นคุณก็ต้องติดแอร์เพราะบ้านฉันไม่มีแอร์โอเคเขาก็ให้เงินไปติดแอร์นะคะ คือแอร์เครื่องหนึ่งมาติดในบ้าน แล้วทีนี้ เขาก็บ่นนะคะเรื่องอินเทอร์เน็ตทำไมอินเทอร์เน็ตไม่แรงนู่นนี่นั่นทั้งที่ไม่เห็นจำเป็นที่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตเลย เพราะว่าเธอเขาอาศัยอยู่กับเธอนะคะ แล้วก็บ้านเธอก็มีอินเทอร์เน็ตนะคะ แต่ว่ามันไม่แรงนะคะ เธอก็เลยต้องไป เดินติดต่ออินเทอร์เน็ตที่มันแรงๆให้เขานะคะ ซึ่งเขาจะมาอาศัยอยู่บ้านเธอ3 เดือน แล้วทีนี้ ด้วยความที่เกรงใจเขานะคะ ก็ นู่นนี่นั่นไปก็เอาใจเขานะคะ เอาอกเอาใจเขา แล้วทีนี้เดือนแรกผ่านไปค่าไฟแพงมาก เพราะว่าเปิดแอร์ทั้งวันทั้งคืนเขาไม่ยอมปิดแอร์เลย เพราะว่าเขาร้อนนะคะ เวลาจะออกไปแต่ว่าเขาก็ออกค่าน้ำค่าไฟค่ากินอยู่นะคะ15,000นะคะ แล้วก็ซื้อกับข้าวนะให้เธอมาทำกับข้าวกินที่บ้านนะคะเขาไม่ค่อยอยากออกไปไหนมาไหนนะคะเขาก็ขลุกอยู่แต่ในห้องนะคะ นั่งเล่น มือถือนั่งเล่นคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตของเขาอะนะคะ เป็นคอมพิวเตอร์นะคะเธอบอกแบบนั้น แล้วก็ทีนี้ ซึ่งเธอก็เกรงใจนะคะ กลัวเขาจะไม่พอใจนะคะ ซึ่งพ่อแม่ก็บอกเฮ้ยมันจะเกินไปหรือเปล่ามาบ้านเรามาสั่งเราอย่างก็เป็นนายนี่ผัวมึงเหรอนู่นนี่นั่นนะคะพ่อแม่ก็บ่นไป แต่ดีว่าฝรั่งฟังไม่ออกนะคะ เธอก็โอเคก็อดทนนะคะ ในความบ่นของเขา แล้วทีนี้ พอเดือนที่3นะคะ เขาไม่ได้ทิ้งเงินไว้ให้เธอเลยเขาก็ไปเลยนะคะ กลับประเทศเขาไปเลย แล้วทีนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งเงินมาให้ทีหลังนะคะกับค่าใช้จ่ายตรงนี้เพราะว่าเขาใช้เงินหมดแล้ว แล้วพอเขากลับไปเขาก็หายไปเลยติดต่อไม่ได้อีกเลยนะคะ แล้วทีนี้เธอต้องมาจ่าย ค่าอินเทอร์เน็ตที่ต้องมาเสียเพิ่มทุกเดือนนะคะ แล้วก็จ่ายค่าไฟที่เขาใช้ในเดือนสุดท้าย ซึ่ง เธอก็โอ้ตายแล้วกูคือมาซวยแท้มาพ้อฝรั่งขี้นกแบบนี้นะคะ ซึ่งเธอบอกว่าถ้าก่อนหน้านี้เธอมาปรึกษาป้าแก้วก็คงจะดี เพราะว่าให้เขาไปพักที่โรงแรมน่าจะโอเคกว่านะคะ ดีกว่าที่เขาจะมาพักบ้านเรา ซึ่งเธอก็คิดว่าเออเขามาพักบ้านเราเขาให้ค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นมันก็น่าจะเหลืออยู่นะนะคะ เธอก็เห็นแก่เงินเล็กๆน้อยๆมันก็เลยทุกข์ขนาดอย่างนี้เธอบอกนะคะ เธอก็เลยอยากนำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังให้สาวไทยหลายๆคน ถ้าฝรั่งจะมานะคะ อย่าให้มันมาพักที่บ้านเรานะคะ คุณจะรักเขามากแค่ไหนก็ตาม เขาจะดีแค่ไหนในสายตาเราก็ตามนะคะ ให้ไปพักที่โรงแรมนะคะ หนึ่ง ป้องกันการที่เรื่องยุ้มยุ้มยิ้มยิ้มเล็กๆน้อยๆนะคะ สอง มันเป็นการสะดวกสบายด้วยที่เขาจะพักโรงแรมไม่ต้องมาติดตั้งแอร์คอนดิชั่นที่บ้านเราไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็เราก็ไม่ต้องมาวุ่นวายในการที่จะมาทำกับข้าวมาปรนนิบัติรับใช้เขานะคะ ค่าซักผงซักผ้าค่าอะไรรีดผ้านะคะ แล้วก็ไหนจะเรานอนด้วยกับเขาบริการเขาทุกอย่างนะคะ มันไม่คุ้มเลยนะคะ ที่เขามาพักอยู่กับเรา เธอบอกแบบนี้ แล้วก็ถ้าเขาไปพักโรงแรม มันก็ต้องจ่ายค่าซักผ้าค่ารีดผ้าใช่ไหมคะ ให้มันจ่ายเองเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดโดนเทแบบเธอเนี่ย อับอายขายขี้หน้าชาวบ้านเขา เขาก็บอกต่อๆกันว่าเธอฝรั่งไม่เอาฝรั่งเท เจอฝรั่งขี้นกนู่นนี่นั่นไปนะคะ ซึ่งเธอก็ช่างมันนะคะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ แต่ว่าตอนนี้เธอก็มีฝรั่งคนใหม่แล้ว ซึ่งฝรั่งของเธอคนใหม่เนี่ย ก็ไม่ได้ขอมาพักที่บ้านเธอนะคะ เขาพักที่โรงแรมเขาจัดการอะไรเบ็ดเสร็จเลยนะคะ แล้วก็พาเธอไปเที่ยวนะคะ เขายังให้เธอเงินเธอใช้ทุกเดือน เขากลับไปประเทศเขา เขาก็ยังส่งเงินมาให้เธอใช้ทุกเดือน แล้วก็เป็นแผนว่าปีหน้าเนี่ยเขาจะมาแต่งงานมาจดทะเบียน แล้วจะพาเธอกับลูกไปอยู่ต่างประเทศด้วย แล้วก็ยังคุยกันทุกวันนะคะ ไม่ขี้เหนียวเหมือนฝรั่งคนแรกของเธอนะคะ นี่ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะคะ ที่ป้าแก้วนำมาเล่าสู่กันฟัง อย่าหาเฮ็ดเด้อสู ฝรั่งคันมันมาหาเฮาในเดทแรก เดทสอง เดทสาม หยังก็ตามนะ อย่าให้มันมาพักอยู่บ้านเฮานะคะ พักอยู่สองมื้อ มื้อสองมื้อโอเค อันนั้นโอเคอยู่นะคะ ในคันเฮาคบหากันไปโดนแล้ว มีแผนที่จะแต่งงานกันแล้วจั่งซี้นะ แต่ว่าคันหกก็มาเดทแรกมาพักบ้านเฮานี่บ่คือ บ่ อย่าหาเฮ็ดเด้อสู บ่ดี บ่ดี